คลิปนี้นะครับผมจะมาตามหา minigun ของ Eminem เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยบอกว่ามันโกงมากนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาหามาใช้กันนะฮะ เอาละ skin Eminem ไม่มีเอา J Balvin ไปก่อนแล้วกัน ไปดูกันในเกม โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มตรงอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงไปดีกว่า เฮ้ยคน เฮ้ย อีกตีนอยู่ตรงไหนวะ ในบ้านเหรอ เชี่ยระเบิด เฮ้ยไอ้เหี้ย อีกตีนหนึ่งบอส ก็ว่าอยู่ แม่งเอ้ยตัวเป็นๆเลย อย่าเพิ่งเด้อ โอ้ วุ่นวายมากทุกคน นี่คือบอสยิงผมเนี่ยเชี่ยเอ้ย เอาแม่งเลยดีไหม ก็ว่าใครปาระเบิดเชี่ยบอสนี่เอง เอาบลาเอาบลา เฮ้ยสไน เฮ้ยกระสุนหมด เชี่ยกระสุนแบบยากจนมากครับผมอะ แคร็ก เฮ้ย เสือโคตรเร็วเลย ลงล่างก่อน สุดหมด <gasps> มีวงจะมาแล้วทุกคน ยังไม่ได้บวกกับบอสเลย นายใช่ไหม Eminem อยู่ข้างในฮะ เฮ้ยมีคนอีกอะ อุ้ยมันฆ่าแล้วสวยดิ เรียบร้อยฮะทุกคนเราได้มาแล้วนะครับ ก็มีคนมา เคขอลองยิงหน่อย เดี๋ยววงมา โอเค ก็ตอนนี้ก็รอดวงแล้วนะครับ มา RG Minigun นะครับมีอะไรให้ดู damage 21นะครับ fire rate 12เดี๋ยวลองเอาไปยิงคนจริงๆกันดีกว่า เฮ้ยด้านหน้ามีการยิงกันฮะ มา จังหวะนี้แหละต้องมาแล้ว กระสุน500นัดพร้อม ขออนุญาตสเปรย์ตั้งแต่ตรงนี้ ข้างล่าง หมา21 21เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีแบบ คูลดาวปะ โกงตรงไหน บอกผมทีที่ทุกคน ผมผิดเองแหละ ยิงไปชุดหนึ่ง โดน3นัดเดี๋ยวเก็บกระสุนเพิ่มก่อน ด้านหน้ามีการบวกกันอย่างดุเดือดฮะเฮ้ยแต่วงมา ไปกันดีกว่า คือใครเขาใช้เรือขับเข้าวงกัน ผมนี่แหละ เดินเอาน่าจะเร็วกว่า เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยคือถ้าใกล้ๆก็โกงอยู่แหละนะฮะทุกคน รถมา มาดิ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 ยัดแหมมึง เฮ้ยตัวเสือกตัวเสือกตัวเสือก เอา หนูก็จะเอาไอ้เหี้ยไปแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นพี่โอ้ยเหี้ย มากันต่อเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวไปลงที่อื่นก่อนนะครับแล้วก็ให้เขาแบบ ยิงกันเสร็จแล้วก็ฆ่าบอสเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป หลอยเอาที่หลังจะดีกว่านะ เฮ้ยมีคนลงด้วยว่ะ <coughs> ผมว่าปืนมันแบบ หัวกระสุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ จริงๆ ที่เดิมเลย โอ้ยเหี้ยทีอย่างนี้โดน แปลกว่ะ คือแบบยิงคนแบบเผลอๆไม่โดนนะทุกคนต้องแบบ ต้องยิงคนแบบดุกดิกดุกดิกอะ ว่ายน้ำ นี่บอส เอาแม่งเลยแล้วกัน จัดเลยจัดเลย ใครไม่จัดกูจัดเอง เดี๋ยวมีคนป่าวะเช็คก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวคนมา หยุด stop เฮ้ยป่าเหี้ยตรงนี้ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย โอ้ย ไป คืนนี้ผมเปลี่ยน skin มานะครับเจบาวินนี่สีมันอาจจะ ฉูดฉาดไปนิดนึง คนน่าจะเห็นง่ายนะก็เลยเปลี่ยน คน 100% เฮ้ยอีกคนนึง50 50บนนั้นก็คนปะ เฮ้ยเหี้ย ตกใจหมดอุ้ย เดี๋ยวทำไมมึงตามมาเป็นขโยงเนี่ย คนหรือบอทอะ มันเหลือคนหนึ่งอะทุกคน คือเสียงคือแบบใช่คนเลย ในนี้แหละ นี่ไง เห็นปะ ไม่อยากเข้าเลย อุ้ยเนียนเลยนะเดดพูล เข้าไปในข้างใน ปึ๊บ อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมึงเนียนกันเยอะจังวะ คือแคมป์อะไรขนาดนี้อ่ะ ผมไม่เข้าใจ ผมทนอยู่ไม่ได้แล้วที่นี้มีแต่การหลอกลวง แม่งเอ๋ยกว่าจะไปหาบอสอีก แล้วบอสอยู่ไหนวะ ผมไม่ได้ยินเสียงเลย เฮ้ยกูเจอคนละ เจอแล้ว
1 hour later.
หรือว่าจริงๆแล้วบอสมันตายไปแล้วใช่ปะ เอ้า ใช่เหรอ ทุกคนว่างั้นปะ เพราะว่าผมก็เดินอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับ ผมหาอะไรอยู่เนี่ย ผมหาสิ่งที่ตายไปแล้วทุกคน เหลือแค่คนบิวตรงเนี้ยเมื่อกี้กูได้ยินอยู่ เนียนหรอโอ้โหยิงโคตรแรงเลย เนียนหรอไอ้เหี้ย หามาตั้งนาน หาบอสอะไม่เจอไอ้เหี้ยโอ้โหจุดนี้ไปโคตรเนียนเลย โอ้นึกว่าเล่นซ่อนแอบ ว่า อันนี้อดได้ปืนฮะเราไม่เป็นไร เรายังมีรถเว้ย ว้าว ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอารถเข้าลิฟต์กันนะครับป้าบ โอ้โห ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ รถ บวกแม่งเลย ไหนวะ แล้วกูเจ็บตัวทำไมเนี่ย ไม่โดนหลอย โอ้ยแหลก เฮ้ยเจอละ มันจะตัดฐานเหรอวะ วิแหลกอุ้ยชิกสามตีน อะไรกันเยอะแยะวะ ไม่ private เลย นี่ดูดิยิงคนนิ่งๆยิงไม่โดน แม่งเอ้ย ข้างหน้านี่บอทอย่ามายุ่ง ในพุ่มเหรอ130ตัวเดิม เฮ้ยธนู อยู่ปะวะเฮ้ย อยู่ไหน นึกว่าบล็อกได้เชี่ย ใครยิงธนูวะ อยู่ข้างหน้าเรา อุ้ยธนูแม่งโคตรแรงเลย ผมท้อว่ะทุกคน ธนูอีกแล้ว นี่อะไรเยอะเนี่ยธนู ชุบชุบชุบ คือบวกทีละคนได้บอ ไว้ด้านล่างนี่ของทองเต็มเลย ไม่รู้มี minigun ด้วยเปล่าผมจะเหนื่อยทำไมนะ ขออนุญาตปั๊บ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  อะไรมั่งครับเนี่ย Grappler Infinity เฮ้ย ว้าว อุ้ยอันนี้ของบอสอะไรเนี่ย ไออ๋อนี่เหรอ โอเค คือปืนยิงแล้วจะเป็นน้ำแข็งเหรอใช่ปะ ไอสไป ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่ว่าเดี๋ยว โอเคแต่ Grappler นี่ใช่เลย แล้วมึงจะไปไหนแล้วฮัลโหล เฮ้ยไกลเกิน โดนยิงไป เฮ้ยมาทำไมมันนอกวงฮัลโหล เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไงมีกัน นี่ไงกูเจอตัวละกูเจอ แล้วกูกระโดดเหมือนคา มาเอาใหม่ฮะ เดี๋ยวเข้าลิฟต์ เดี๋ยวรอบนี้ไปเร็วๆเลย เดี๋ยวแม่งตายก่อนอีก เดี๋ยวเราจะอุ้ยไอ้เหี้ยข้างบนมีวะ บวกก่อนดีไหม ของแบบเยอะมาก นี่ข้างล่างอะไรอะ มีไหมเนี่ย คือมันจะลมควันบอสเราอย่างนี้เหรอวะ ยังไม่ได้นะเว้ย บอสอยู่นี่ เฮ้ยขึ้นไปก็ อยากรู้คนมันอยู่ไหน นี่ปะ กูจัดเลยแม่ง ขี้ยิงไม่โดนโอเค อ๋อคือบอสมันตายไปแล้วแล้วมันได้ปืนมาแล้วนี่หว่าโอเค มา หมูเด้ง แฮ่อะไรอะ
หมูเด้ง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 
โอเค ได้ minigun แล้วทำไงต่อดี ไปฮะหาคนกันดีกว่า ไป1แม็กป้าง35ไปอีก1ดอก เฮ้ยเขาบวกกันอย่างเมามันเราก็ยิงแม่งเลย21 63ไกลไป ตัวนี้ตายยัง อ๋อเข้าลิฟต์ ไปตรงนู้นตรงนู้น มีบอทด้วยเหรอ ไกลจังวะ เฮ้ย บน เชี่ย โอ้ แม่งเอ้ย ได้มาไม่ได้ใช้ โอ้เงียบมาก ไม่มีอยู่ตีนหนึ่ง คนครับ เฮ้ยนั่นปะ อุ้ยแคก เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง คนเยอะเนี่ย บอสยังอยู่เว้ย ไม่มีเกาะอีกปะ เจ็บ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  เดี๋ยวผมมาใหม่ ให้รู้ว่าเธอยังอยู่ เราก็สบายใจแล้ว จ้าเอ๋ เฮ้ยย่อง ย่องทำไม ย่องทำไม เขารู้หมดแล้วโอ้โห เฮ้ยมีกัน อุ้ยกูมีกันนะดิ ที่ข้างบน โอ้ โอ้ โอ้ระเบิด เชี่ยเดี๋ยวอ๋อเมื่อกี้คือคนที่ฆ่าบอสได้นะครับ เชี่ยไม่มาอีกแล้ว ขออนุญาตออกไปจากที่นี่ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ไม่มีรถข้างหน้า น้ำมันจะหมด ข้างหน้านี้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเนียน ค่อนข้างจะเนียนนะครับ แต่ว่ามันจบแล้ว เนียนหนอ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  เนียนหนอ ไหนวะบนโอ้โห นั่นคือโหดมาก กูอะโหดมากโห คือแบบไม่สงสารกันเลย เฮ้ยคิดถึงว่ะสมัยเก่าๆที่มันแบบ เนี่ยผมมาลงตรงเนี้ยนะครับทุกคนฟาร์มไม้ แล้วบ้านนี้มันดูโล่งๆขึ้นนะ รุ่นไง เช็คข้างๆก่อนนะครับไม่มี จังหวะนี้แหละกูจะเกิด มาข้างหลังอย่างนี้แล้วก็ รถบังหมดเลยอดรอเลย เดี๋ยวกลับไปใหม่ ฮึบบล็อกข้างหน้าบล็อกเหล็ก 3 2 ไม่โดนเลยฮะ แต่น่าจะสร้างความรำคาญได้อยู่อุ้ย 7 4อู้ อุ้ย โอ้โหไอ้นี่กดไป11ตัว ยอมก็ได้ คือต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่ได้พาไปยันวงท้ายๆหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวนี้แม่งเล่นไม่ขึ้นเลยตายตรงนี้อีกแล้ว โอเค เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถือว่า เอาจริงก็โหดอยู่นะสำหรับ minigun ของ Eminem นะฮะไปลองหาเล่นกันได้เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ไปละฮะบ๊ายบาย